คะงานประจำเนี่ยมีรูปแบบของงานและเนื้องานนะคะ แต่ละอย่างอยู่แล้ว แต่น้ำไม่มีอิสระแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเลยนะคะ งานเยอะและก็หนัก รายได้ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามเนื้องานเลยค่ะ แต่หลังจากที่น้ำเข้ามาร่วมงานกับ Life Vantage นะคะ เนื้องานที่มากขึ้น รายได้ก็มากขึ้นตามนะคะ แต่สิ่งที่น้ำชอบที่สุดคือการท่องเที่ยวนะคะ ปีละ สามสี่ ครั้งนะคะ สนุกมาก มีความรู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นค่ะ ค่ะ วันนี้น้ำจะมาพูดภาพรวมของบริษัท
ไม่เห็นเลยค่ะ
Life Vantage นะคะ ผลตอบแทนของธุรกิจ Life Vantage เนี่ย วันนี้น้ำจะมาพูดภาพรวมของบริษัท Life Vantage นะคะ ผลตอบแทนของธุรกิจของธุรกิจกับ Life Vantage นะคะ ขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละบุคคลนะคะ มีความขยัน ความพยายามในการทำงานนะคะ และสภาวะตลาดของแต่ละบุคคลนะคะ Life Vantage เนี่ยไม่สามารถรับประกันรายได้ได้นะคะ หรือตำแหน่งความสำเร็จของท่าน ข้อความเหล่านี้ยังไม่ได้รับการทดสอบตรวจสอบ โดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษา บำบัด ป้องกัน หรือบรรเทาโรคใดๆทั้งสิ้นค่ะ มา Level Up Your Life กันนะคะ ปรับระดับชีวิตของคุณ ควบคุมสุขภาพ และบัญชีธนาคารของคุณด้วย Life Vantage ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่จุดเริ่มต้นของ Life Vantage กันนะคะ จะเห็นภาพที่อยู่ด้านล่างนะคะ กับนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับรางวัลระดับโลก ผู้คิดค้นผู้คิดค้นโมเลกุล เอส โอ ดี ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ ท่านชื่อดรโจมิลตันแมคคอร์ดค่ะ ท่านอุทิศตน อุทิศตัวเองเพื่อหาวิธีต่อสู้กับผลกระทบของความเสียหายจากอนุมูลอิสระ และเป็นที่มาของการคิดค้นผลิตภัณฑ์ Protandim นะคะ ผลิตและจำหน่ายในปี สองพันสาม สิ่งที่สำคัญคือว่าการค้นพบผลิตภัณฑ์นี้นะคะ มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัย Colorado State University นะคะ ได้ทำการวิจัยว่า Protandim เนี่ยสามารถลด Oxidative Stress ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วันนะคะ ด้วยคำกล่าวนี้ทำให้เป็นที่น่าสนใจของสื่อต่างๆ โดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี Prime Time นะคะ ในปี สองพันห้า รายการนี้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะมาตรวจสอบว่างานวิจัยเนี้ยจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นสิ่งหลอกลวงนะคะ แต่กลับไปสู่ความสนใจ แต่กลับไปนำไปสู่ความสนใจทั่วโลกนะคะ และทำให้มีหลายมหาวิทยาลัย ศูนย์การแพทย์ที่มีมีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกานะคะ สนใจในตัวผลิตภัณฑ์เป็นอย่างมาก และเริ่มสนับสนุนงานวิจัยของตัวเองกับผลิตภัณฑ์ Protandim นะคะ หลังจากออกสื่อ เอ บี ซี Prime Time แล้วเนี่ย บริษัท Life Vantage ได้รับความสนใจอย่างมากและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ บริษัทได้จัดจ้างนักการตลาดมาวิเคราะห์ว่าทำอย่างไรผลิตภัณฑ์นี้ถึงจะไปสู่มือผู้บริโภคเป็นจำนวนมากนะคะ ได้ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถให้คนรับรู้ได้เลยว่า Protandim เนี่ย ต่างจากวิตามินหรืออาหารเสริมอื่นๆอย่างไรนะคะนักการตลาดแนะนำให้ทำการตลาดแบบเครือข่าย ในปี สองพันเก้า จากนั้นนะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมาก บริษัทเติบโตจากยอดขายจำหน่ายเดิมอยู่แล้วนะคะ สามล้านเหรียญสหรัฐ ขึ้นมาเป็น สองล้านเหรียญสหรัฐในช่วงเวลาแค่ สี่ ปีเท่านั้นเองนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่บริษัทได้นำเข้าได้นำบริษัทเอ่อนี่เป็นเหตุผลที่บริษัทได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ในปี สองพันสิบสอง ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า อะไรที่ทำให้เกิด oxidative stress อาหารที่เราทานนะคะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยสร้างพลังงาน แต่ก็จะผลิตอนุมูลอิสระออกมาด้วยนะคะ น้ำที่เราดื่ม อาหารอากาศที่เราหายใจ การออกกำลังกายนะที่มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีนะคะ สารพิษจากสิ่งแวดล้อม สารพิษที่ตกค้างจากการเกษตรต่างๆนะคะ สัญญาณ Wi-Fi สัญญาณแม่เหล็กไฟเหล็กไฟนะคะ รังสีต่างๆ แม้กระทั่งยาทางการแพทย์ ล้วนมีผลลัพธ์ที่ให้เกิด oxidative stress ทั้งนั้นนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่สามารถควบคุม oxidative oxidation หรือ oxidative stress ได้นะคะ oxidative stress เนี่ยไม่ใช่โรค เช่นเดียวกับความแก่ชราก็ไม่ใช่โรคเหมือนกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนการเกิดโรคจากความเสื่อมมากกว่า สองร้อย โรคนะคะ ถ้าไปเกิดที่หัวใจ หัวใจก็จะเสื่อม แต่ถ้าเกิดที่สมองก็ทำให้ความจำเสื่อมนะคะ หรืออัลไซเมอร์ ถ้าเกิดในอวัยวะใดก็เป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะ ถ้าเราสามารถเข้าไปหาข้อมูล เราสามารถเข้าไปหาข้อมูลงานวิจัยของ Protandim ได้นะคะ ที่ pubmed dot gov ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ใช้ทางการแพทย์นะคะ มีงานวิจัยที่ผ่านการตรวจสอบแล้วได้มาตรฐานงานวิจัยมากกว่า สองแสนห้าหมื่น งานวิจัยเลยทีเดียว ก่อนที่จะเกิดบริษัท Life Vantage เนี่ยนะคะ ไม่เคยมีใครรู้เลยว่าที่จะลดความเครียด oxidation หรือ oxidative stress เนี่ยมาได้มาก่อนเลยค่ะ และไม่เคยมีผัก มีผลไม้ มีวิตามิน หรือสารต้านอนุมูลอิสระใดๆ ที่จะช่วยปกป้องร่างกายจากการโจมตีของอนุมูลอิสระได้มาก่อนเลยนะคะ ในประวัติศาสตร์ทางด้านสุขภาพเลยทีเดียว แต่สิ่งที่อธิบายไปนั้นนะคะ ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยนะคะ สามารถลด Oxidative Stress โดยเฉลี่ยได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วัน เพิ่ม Superoxide Dismutase ได้ถึงหรือ เอส โอ ดี เนี่ยนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Catalase ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่ม กลูตาไทโอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สาวๆอาจจะชอบอันนี้ Protandim เอ็น อาร์ เอฟ ทู นะคะ เป็นนวัตกรรมชนิดเดียวที่พิสูจน์ว่ายืดอายุขัยได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ส่วนผสมในแต่ละชนิดนะคะ จะไม่ได้ผลเลย ถ้าเราแยกทานเดี่ยวๆนะคะ จะต้องเป็นสูตรเฉพาะของบริษัท Life Vantage เท่านั้นค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระที่เรารับประทานเข้าไปนั้น เช่นผักผลไม้หรือวิตามินและอาหารเสริมต่างๆนะคะ ทุกๆหนึ่งโมเลกุลเนี่ยขจัดอนุมูลอิสระได้หนึ่งโมเลกุล ซึ่งแตกต่างกับยีนส์ของเรานะคะ หนึ่งโมเลกุลของ เอส โอ ดี สามารถขจัดอนุมูลอิสระได้หนึ่งล้านโมเลกุล และรีไซเคิลตัวเองได้ สิบสี่ วันค่ะ ถ้าเราจะต้องได้รับสารต้าน รับสารต้านอนุมูลอิสระได้แบบนี้นะคะ เราจะต้องทานส้มถึง สี่ร้อย ลูกเลยทีเดียวต่อวัน บรอกโคลี ห้าร้อย ถ้วยนะคะต่อวัน บลูเบอร์รี่ ร้อย ถ้วยต่อวัน หรือวิตามินอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ในทางกลับกัน การที่คุณทานโพเทนเดียมสามารถกระตุ้นยีนให้ผลิตสารต้านอนุมูลอิสระ ในอัตรา หนึ่งต่อหนึ่งล้านต่อวินาทีได้ ซึ่งทานง่ายกว่าใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ผลมากกว่า โพเทนดิมเนี่ยมีงานวิจัยอิสระที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ค่ะ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบถึง ยี่สิบแปด งานวิจัยณปัจจุบันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์โพเทนดิมเนี่ยเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก โดยสื่อชั้นนำต่างๆนะคะ เช่นสถานีโทรทัศน์โทรทัศน์ เอ็น บี ซี เอ บี ซี News Wall Street Journal นะคะ พี บี เอส The Today Show และ ด็อกเตอร์ Phil ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์และรายการทีวีอันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ และ Protandim เนี่ยยังจดสิทธิบัตรถึง เจ็ด ฉบับคุ้มครองจากสหรัฐอเมริกานะคะ มหาวิทยาลัย Washington State University ได้กล่าวไว้ว่า การกระตุ้น เนิร์ฟ ทู เนี่ยมีศักยภาพที่เป็นความก้าวหน้าด้านการรักษา การป้องกันที่สุดยอดที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์เลยทีเดียวค่ะ เราคือบริษัทแรกที่พัฒนาเทคโนโลยี เนิร์ฟ ทู ให้มาอยู่ในรูปแบบของสกินแคร์ค่ะ ชุดดูแลเส้นผม ชุดดูแลร่างกาย เครื่องดื่มชูกำลัง กำลังสมอง กำลังกายนะคะ รวมทั้งผลิตภัณฑ์อีกหลายๆตัวนะคะ ที่บริษัทเราทำ เรามาเพิ่มเงินในบัญชีของคุณกันด้วยโอกาสทางธุรกิจกับ Life Vantage นะคะ ในยุคในยุคธุรกิจดิจิทัลและโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook TikTok Instagram นะคะ สามารถสนับสนุนให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นในยุคนี้ เช่นเดียวกันกับ Facebook Airbnb Uber และ Amazon นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลักษณะเด่นเป็นนวัตกรรม เราสามารถแชร์และแบ่งปันผ่านสื่อออนไลน์ โดยไม่ต้องมีหน้าร้านนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า มีระบบ Dropship และเราสามารถสร้างเครือข่ายนักธุรกิจได้ด้วยระบบเดียวกันเลยทีเดียวค่ะ Life Vantage เนี่ยสามารถสร้างรายได้แบบผ่อนแรงและรายได้แบบทวีคูณนะคะ เป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคและเครือข่ายนักธุรกิจที่ต้องการรายได้แบบระยะยาวและมั่นคงค่ะ เราสามารถแชร์ข้อมูลผ่านเว็บไซต์ส่วนตัวของเราเองนะคะ ที่บริษัทมีไว้ให้โดยเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์แวนเทจ ดอท คอม ค่ะ อันนี้บริษัททำให้เราฟรีนะคะ เราสามารถขยายผ่านช่องทางนี้ไปได้ถึง ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น แคนาดา สเปน อิตาลี นิวซีแลนด์ และอีกหลายประเทศเลยนะคะ โดยสามารถส่งข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ของคุณได้เลยทันทีค่ะ การเริ่มต้นทำธุรกิจกับ Life Vantage แบบง่ายๆ และประหยัด โดยมีชุดสุดคุ้มให้เลือกทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกันนะคะ ลองมาดูนะคะว่าท่านเหมาะกับชุดไหน แต่สำหรับน้ำนะคะ น้ำจะเลือกชุดที่เป็น แพลทินัม ค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท เพราะว่าเป็นชุดที่ทำที่ได้สุดคุ้มทั้งสินค้าและราคานะคะ คุ้มที่สุดในแพ็กเกจแล้วค่ะ เราจะสร้างรายได้อย่างไร บริษัทจะแบ่งจ่ายรายได้ออกเป็นสองขั้นตอนค่ะ หนึ่ง รายสัปดาห์นะคะ จะจ่ายทุกวันจันทร์ แล้วก็รายเดือนนะคะ รายเดือนนี่ก็จะจ่ายทุกปลายเดือนหรือสิ้นเดือนนะคะ น้ำขอยกตัวอย่างดูนะคะว่าถ้าเราเป็นชุด Go Package เนี่ย เราจะสาเราจะเอาไปใช้เองหรือว่าเอาไปจำหน่ายให้เพื่อนก็ได้นะคะ เมื่อท่านเปิด Go Package แล้วเนี่ย ท่านไปแนะนำเพื่อน หรือแนะนำลูกค้าหนึ่งท่านเป็น Go Package เหมือนกันกับท่านนะคะ ท่านจะได้รับค่าตอบแทน สี่พัน บาทจาก Smart Start Bonus นะคะ แต่ถ้าท่านไปแนะนำเพื่อน ห้า Go Package นะคะ ท่านจะได้รับค่าตอบแทนถึง สองหมื่น บาทเลยทีเดียวจาก Smart Start Bonus ค่ะ เรามีรายได้กับจุดคุ้มทุนพอดีเลยใช่ไหมคะ คืนทุนและคืนทุนง่ายนิดเดียวค่ะ ต่อไปคือรายได้แบบทวีคูณนะคะ บริษัทจ่ายออกมา สาม ช่องทางค่ะ ช่องทางที่หนึ่ง เรียกว่า loyalty bonus นะคะ บริษัทจ่ายให้ลึกถึง เก้า ชั้น เกิดขึ้นจากการซื้อซ้ำของนักธุรกิจอิสระและผู้บริโภคค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ Generation Matching Bonus เปรียบเสมือนค่าลิขสิทธิ์ที่เกิดขึ้นจากการช่วยองค์กรนักธุรกิจที่มีรายได้จาก Loyalty Bonus Commission นะคะ จ่ายลึกลงไปถึง ห้า ชั้นเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ช่องทางที่สามนะคะ Elite Pool Bonus คือส่วนแบ่งทั่วโลกที่เกิดขึ้นจากยอดขายของทั่วโลกค่ะ บริษัทแบ่งจ่ายให้กับผู้ที่มีตำแหน่ง Elite ขึ้นไป จ่ายออกมาทั้งหมด สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้จะแบ่งออกเป็น สี่ ก้อนนะคะ แบ่งให้ก้อนที่หนึ่งคือ โปรเจ็ด โปรแปด โปรเก้า โปรสิบ นะคะ ก้อนที่สองก็คือ โปรแปด โปรเก้า โปรสิบ ค่ะ ก้อนที่สามก็คือ โปรเก้า โปรสิบ ค่ะ ก้อนที่สี่เป็นโปรสิบ อย่างเดียวเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านเป็นโปรเก้านะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ดีไหมคะ คุณจะไปได้ไกลแค่ไหน มาดูสิคะว่าตลอดตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ตลาดหลักทรัพย์อันดับสองของโลก NASDAQ บอกอะไรกับเรา โดยค่าเฉลี่ยของโปรสามนะคะ คุณจะมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท ค่ะ โปรห้านะคะ คุณจะมีรายได้ เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ค่ะ โปรเจ็ดนะคะ โดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ย คุณจะได้ประมาณ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสี่ บาทค่ะ นี่ค่าเฉลี่ยที่ถูกที่ถูกตรวจสอบจากตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ แล้วนะคะ บริษัทให้การสนับสนุนอะไรกับลูกค้าและนักธุรกิจทั่วโลกคะ เรามีระบบให้ความรู้ด้านธุรกิจ ทักษะ กรอบแนวคิด และฝึกอบรมความเป็นผู้นำนะคะ มีระบบตรวจสอบรายได้ บัญชี การเจริญเติบโตของธุรกิจของท่าน ที่ทำให้เราสร้างธุรกิจแบบมืออาชีพค่ะ สุดท้ายนะคะ ท่านที่มีความฝัน อยากมีความสุขด้านสุขภาพร่างกาย และสุขภาพทางการเงินนะคะ เหมือนกันกับน้ำค่ะ ธุรกิจธุรกิจนี้เนี่ยเหมาะกับคุณมากเลยค่ะ น้ำขอแสดงความยินดีกับท่านนะคะ มา Level Up Your Life กันนะคะ สวัสดีค่ะ